สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปกันอีกแล้วนะครับ โดยผมเนี่ยจะมาเล่าประวัติเรื่องราวคร่าวๆของตัวละครในตัวอย่าง Black Adam ที่ได้มีการฉายไปไม่นานมานี้ ซึ่งหลายๆคนที่ดูตัวอย่างเนี่ยก็คงรู้สึกเหมือนผมใช่ไหมล่ะครับว่า ตัวละครแต่ละตัวที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยมีความเท่และมีชื่อเปิดตัวที่ชัดเจนอย่างมาก แต่ก็ยังมีอีกหลายตัวละครนะครับที่ยังไม่รู้ที่มาและที่ไปของพลังของพวกเขา โดยคลิปนี้เนี่ยแหละครับผมก็ได้สรุปข้อมูลและจะขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ 5 ตัวละคร ในหนังเรื่อง Black Adam นี้ไปซะเลย ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอย้ำกันอีกเช่นเคยนะครับว่า หากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมตรงส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมประวัติของตัวละครในตัวอย่าง Black Adam กันเลยดีกว่าครับ ตัวละครที่1นะครับ Black Adam เอาเป็นว่าผมจะขอเล่าประวัติคร่าวๆของตัวละคร Black Adam ที่อยู่ในฉบับ comic เป็นหลักละกันนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากในฉบับหนังสักหน่อย โดย Black Adam นั้นเป็นตัวละครฝั่ง anti-hero ที่เปิดตัวมาอย่างชัดเจนว่าเขาสามารถฆ่าคนได้ โดยไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง ต่างจากพวกเหล่า Hero ที่คอยพิทักษ์โลกและไม่ฆ่าศัตรู ไม่ว่าอีกฝ่ายจะชั่วร้ายขนาดไหนก็ตาม นอกจากจะจำเป็นจริงๆเท่านั้น Black Adam เนี่ยถูกเปิดตัวมาครั้งแรกใน cartoon comic Fawcett Comic Magazine ในปี 1945 นั่นก็คือ Marvel Family ฉบับที่ 1 โดยมีบทบาทเป็นคู่แข่งของกัปตัน marvel กลุ่ม Hero ในยุคนั้น ก่อนจะถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็น shazam ในภายหลัง หลังจาก DC เข้ามาซื้อกิจการไปครับ โดยประวัติเดิมของ Black Adam นั้น อันที่จริงแล้ว เขาถูกเขียนขึ้นมาเพื่อให้เป็นวายร้ายที่ตายแล้วจบในตอน แต่พอหลังจากที่ DC เข้ามาบริหารเนี่ย ก็ได้มองเห็นว่าตัวละครอย่าง Black Adam เนี่ยยังมีโอกาสได้ไปต่อครับ และน่าจะเป็นคู่ปรับที่สูสีกับ shazam ทำให้เขาถูกปลุกให้คืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และยกระดับให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกด้วย จนในช่วงยุคปี 90 เนี่ย นักเขียนที่มีชื่อว่าเจอรี่โอเวได้นำมาปรับปรุงใหม่ให้กลายเป็นตัวละครคู่ปรับตัวฉกาจของ shazam และเพิ่มเติมปูมหลังให้มีความ dark ความดราม่าเข้าไปอีกครับ ต้นกำเนิดของ Black Adam เริ่มต้นขึ้นในสมัยอดีตกาลในอียิปต์ณเมืองคานดัก ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เมื่อพ่อมด shazam ที่รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของฟาโรห์กำลังมองหาผู้สืบทอดอำนาจบทบาทของผู้พิทักษ์อียิปต์โบราณ เพื่อสานต่อความยุติธรรม และการเป็นเทพเจ้าช่วยเหลือคนทำให้เขาได้พบกับเทสอดัมที่มีความฉลาดหลักแหลม เปี่ยมล้นไปด้วยภูมิปัญญาและคุณธรรมทำให้เทสอดัมนั้น กลายเป็นผู้ชายที่ได้รับสืบทอดให้เป็น shazam คนต่อไป แต่ทว่าจากการแทรกแซงของปีศาจเบสที่ได้ทำสัญญากับเทพเซตเอาไว้ทำให้อดัมได้รับพลังจากเทพอียิปต์มาแทนที่จะเป็นพลังของเทพเจ้ากรีกครับ อดัมใช้พลังช่วยเหลือผู้คนมายาวนานหลายปี และจากบ้านจากเมืองไปทำให้เขาไม่มีเวลากลับมาดูแลลูกและภรรยาเลย จนในเวลาต่อมานะครับ ภรรยาและลูกๆของเขาเนี่ยก็ได้ถูกใครบางคนฆ่าตายด้วยพลังของเทพราทำให้เทสอดัมสูญเสียความเชื่อมั่น และหันเหเข้าสู่ด้านมืด จากการชักนำของปีศาจเบสในที่สุดครับ เขาได้เข้าต่อสู้และฆ่ากษัตริย์ในเมือง เพื่อเป็นใหญ่ในเมืองเสียเอง รวมถึงบังคับกดขี่ชาวบ้านให้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความกลัว จนสุดท้าย พอโมที่เห็นว่าอดัมนั้นได้เข้าสู่ด้านมืดไปที่เรียบร้อยแล้ว จึงได้วางแผนแยกพลังกับวิญญาณของอดัมออกมา และปิดผนึกด้วยสการับเอาไว้ในโลงศพตลอดมาครับ เมื่อก้าวเข้ามาสู่ยุคปัจจุบัน ทีโอ บรรพบุรุษทางสายเลือดของอดัมได้เข้ามาสำรวจโลงศพมัมมี่ของอดัมและไปพบกับสคารับเข้าทำให้ทีโอได้รับรู้ความทรงจำและพลังทั้งหมดของอดัมจนเขาสามารถที่จะแปลงร่างกลายเป็น Black Adam ได้ในที่สุด เรื่องราวของ Black Adam ในฉบับ comic จะมีความเป็น cartoon และอิงความ OP ซะเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยกลับมองว่าในฉบับหนังเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสักเล็กน้อย จากตำแหน่งเจ้าชาย หรือผู้ที่มีความเพียบพร้อม ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยการเป็นทาสรับใช้ไปเลยก็ได้ทำให้ Black Adam เนี่ยสะสมความแค้นและเลือกที่จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครแม้แต่เทพเจ้าที่เขาเทิดทูนมาตลอดอีกด้วยครับ ตัวละครที่2นะครับ hawkman hawkman ปรากฏตัวครั้งแรกในแฟลช comic ฉบับที่ 1 ในเดือนมกราคม ปี 1940 ซึ่งเป็นต่อที่เจแกริกหรือแฟลชรุ่นที่ 1 ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ hawkman เป็นเจ้าชายคูฟูแห่งอียิปต์ที่ได้มีเรื่องบาดหมางกับนักบวชชาวอียิปต์ที่มีชื่อว่าฮัสเซตก่อนจะถูกสังหารในเวลาต่อมา คูฟูกลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งในปี 1940 ในฐานะนักโบราณคดีชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าคาร์เตอร์ฮอลล์ส่วนนักบวชฮัสเซตนั้นได้กลับชาติมาเกิดเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าอันตอนฮัสเตอร์ พวกเขาสืบค้นในสุสานอียิปต์จนไปพบเข้ากับมีดโบราณที่ฮัสเซตเคยใช้ฆ่าคูฟูเมื่อสมัยก่อนทำให้ฮอลฝืนความทรงจำในอดีตของเขา และตระหนักว่าฮัสเตอร์นั้นเป็นบาทหลวงผู้ชั่วร้ายที่กลับชาติมาเกิดทำให้ฮอลใช้พลังคุณสมบัติของโลหะอียิปต์หรือแร่จากต่างดาวที่มีชื่อว่าเอนเมทัลถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ในการสร้างปีกและพลังของตัวเอง เพื่อเผชิญหน้ากับฮัสเตอร์และได้กลายเป็น hawkman ในที่สุดครับ ตัวละครที่ 3 นะครับ atom smasher atom smasher หรือชื่อที่แท้จริงของเขาก็คืออัลเบิร์ต รอเชียนเป็นยอดมนุษย์โมเลกุลที่สามารถเปลี่ยนขนาดและความหนาแน่นของร่างกายได้ เขาสามารถควบคุมโครงสร้างร่างกายของตัวเองได้อย่างอิสระ และสามารถพลิกแพลงเทคนิคให้เกิดเป็นการโจมตีในรูปแบบที่ไม่ซ้ำกัน ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจครับ เขาเป็นหลานชายของซูเปอร์ไวรัสที่มีชื่อว่า cyclone ซึ่งเขาได้สืบทอดพลังนี้มา แต่ด้วยความที่เขาไม่อยากหลงผิดและซ้ำรอยเหมือนกับครอบครัวของเขาอัลเบิร์ตจึงหันเหมาใช้พลังในทางที่ถูก โดยใช้ชื่อในช่วงแรกว่านูคลอน ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็น atom smasher ในภายหลัง เขาได้กลายเป็นหนึ่งในทีม justice league และช่วยกอบกู้โลกเอาไว้หลายครั้ง จนเรียกได้ว่าเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อทีมเหล่าฮีโร่เลยไม่ใช่น้อย โดยสลับในเรื่อง Black Adam นะครับ คนที่จะมารับบทเป็น atom smasher มีชื่อว่าโนอาเซนตินิโอ นักแสดงหนุ่มผู้แจ้งเกิดมาจากหนัง Netflix ในชื่อเรื่องว่า To All the Boys I Loved Before นั่นเองครับ ตัวละครที่ 4 นะครับ Doctor Fate doctor fate จัดได้ว่าเป็น Hero สายเวทหน่อยๆ ที่มีความคล้ายคลึงกับด็อกเตอร์สเตรนจ์แต่ประวัติของเขานั้นจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดย doctor fate แต่เดิมมีชื่อว่าเคนเนลสัน เป็นบุตรชายของสเวนเนลสัน เขาเป็นนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงและมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจในการศึกษาโบราณสถานหลายแห่งที่สำคัญของโลก หนึ่งในนั้นก็คือพีระมิดอันสูงเสียดฟ้า ณ กลางทะเลทรายอันร้อนระอุของประเทศอียิปต์ซึ่งมีอายุมากกว่าพันปี เขาได้เข้าไปศึกษาวิจัยและค้นหาวัตถุโบราณ เพื่อนำมาตรวจสอบไปด้วย แต่แล้วพีระมิดก็ได้เกิดถล่มทับเหล่าคณะโบราณคดีทำให้เคนติดอยู่ในซากปรักหักพังโบราณ ที่ไร้ซึ่งอากาศหายใจ แม้กระทั่งทางออกก็ดูเหมือนจะหมดหวังสำหรับเขาด้วยซ้ำครับ แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังสิ้นหวังอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเคนได้เห็นแสงสว่างปรากฏเป็นภาพของชายแก่คนหนึ่ง ที่มีลักษณะราวกับเทพเจ้านามว่า นาบู ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่เขา เพื่อแลกกับชีวิตของเขาเอง โดยเคนจะต้องแลกมากับการสวมหมวกโลหะศักดิ์สิทธิ์แห่งนาบู เพื่อสืบทอดตำแหน่ง Agent of Order ภายใต้นามว่า doctor fate และคอยรับใช้เหล่าเทพเจ้า ในการปกป้องผู้คนเรื่อยมาครับ doctor fate ถึงแม้ว่าจะมีพลังราวกับพ่อมดก็จริงนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยพลังเวทของเขานั้น จะอิงไปในทางเวทมนต์โบราณซะมากกว่า เนื่องจากพลังของหมวกโลหะนาบูนั้น เป็นศูนย์รวมพลังเวททุกศาสตร์แขนงในจักรวาล เอามาไว้ในหมวกใบนี้ทำให้ doctor fate เนี่ยสามารถใช้พลังและวิชาเวทได้ทุกรูปแบบ โดยไม่จำเป็นจะต้องฝึกฝนหรือเรียนรู้อะไรมากมาย แถมเขายังสามารถทำนายดวงชะตา และควบคุมมิติต่างๆ ได้อย่างอิสระ ซึ่งเราก็จะเห็นในบางฉากนะครับ ที่เขาทำท่าเหมือนกำลังเรียกมิติกระจกอยู่ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในพลังของเขานั่นเอง ตัวละครที่ 5 นะครับ cyclone cyclone หรือแม็กซีนฮังเกล เป็นมนุษย์ที่สามารถควบคุมพลังลมได้อย่างอิสระ เธอมีศักดิ์เป็นหลานสาวของเรดทอร์นาโด หนึ่งในสมาชิกกิตติมศักดิ์ของทีม Justice Society ก่อนที่เธอจะได้รับพลังจากการถูกลักพาตัว เมื่อตอนอายุ 6 ขวบ และได้ถูกมอโร นักวิทยาศาสตร์ผู้เคยสร้างเรดทอร์นาโดมาก่อน ได้ทำการฉีดเชื้อนาโนไบต์ซึ่งเป็นที่มาของพลังนี้นั่นเองครับ เธอกลายเป็นเด็กที่สับสนในพลังจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็สามารถยอมรับในพลังของตัวเอง แม้ว่าเธอจะเคยพังสิ่งของต่างๆของคุณยาย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจมาหลายต่อหลายครั้ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็สามารถควบคุมมันได้ และฝึกฝนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม Justice Society ในฐานะผู้ดูแลความสงบของเมืองได้สำเร็จ โดยพลังของเธอนั้น ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าเป็นพลังลมหรือพายุ ที่ฟังดูแสนธรรมดาธรรมดาเหลือเกิน แต่คุณรู้บ้างหรือไม่ครับว่า การจามของแม็กซีนเพียงหนึ่งครั้งนั้น ก็สามารถพังโรงรถของคุณยายตัวเอง ให้พังยับเยินได้ในพริบตาแล้ว นอกจากนี้เธอยังสามารถควบคุมแรงลม และพาตัวเองบินได้สูงถึง 500 ฟุต ซึ่งทำความเร็วได้อย่างอิสระอีกด้วย โดยเราก็มาติดตามกันดูนะครับว่าในหนังของ Black Adam นั้น เธอจะมีบทบาทเป็นอย่างไรกันแน่ และทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติตัวละครคร่าวๆในตัวอย่าง Black Adam ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ